เก่งกาจคุยโชว์โฮโลเฮลตี้ผู้คนสมัยนี้มันสังคมก้มหน้า เล่นเฟซทั้งวันมันเสียสายตา พิการขึ้นมาทรมานชีวิต
สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจโฮโรเฮลตี้นะครับนะผมก็อยากจะมาแนะนำหรือมาเตือนนะครับเตือนสติการไม่กินอาหารเช้าเนี่ยครับเป็นสาเหตุของโรคอัลไซเมอร์ ถ้าไม่กินอาหารเช้านะครับก็จะไม่มีเลือดมารับออกซิเจนออกซิเจนนะครับมันมาปรับปั๊บมันจะขึ้นไปเลี้ยงสมองเพราะสมองต้องการกรดอะมิโนครับรวมถึงวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง สังเกตได้ง่ายครับการไม่กินอาหารมื้อเช้านะครับนะทำให้ผมร่วงครับน่าจะแก่เร็วนะครับนะฮะแล้วก็มีอาการปวดไหล่ปวดหัวข้างเดียวครับอาจจะเป็นสองข้างอาจจะมีอาการทีละอย่างนะครับหรือหลายๆอย่างพร้อมกันนะครับนะแล้วก็ท้องผูกเป็นประจำเพราะไม่ได้กินอะไรเข้าไปขับถ่ายครับท่านที่มีอาการท้องผูกเป็นประจำนะครับควรใช้มะละกอดิบนะครับ ปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับเติมน้ำต้มให้เดือดแล้วก็ยกลงเอาเฉพาะน้ำนะครับมาชงกับชาจีนหรือชาเขียวครับอย่าแช่ ใบชาเกินห้านาทีนะครับ จะทำให้นอนไม่หลับแล้วก็กรองชาออกกินได้ทุกวันครับจะช่วยล้างไขมันที่เกาะในตามลำไส้ได้ดีครับ วันนี้นะครับขอเสนอเมนูพะแนงหมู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 ตามไปในครัวเลยครับวันนี้เมนูครับก็ไม่ยากก็ไม่ง่ายครับแต่เป็นของชอบของคนไทยนะครับก็คือพะแนงหมูครับนะฮะเนื้อหมูนี่เพื่อดับกลิ่นคาวนะครับแล้วก็อาจจะมีสิ่งอะไรเจือปนมานะครับนะ ผ่านการ ล้างมาเรียบร้อยด้วยนี่ครับต้องล้างด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทองครับอันดับแรกนี้เราต้องเคี่ยวหางกะทิครับ อันนี้ก็จะมีเกลือตามมานิดหน่อยครับนะฮะ เพื่อที่จะ เอามาเคี่ยวเนื้อหมูนะครับนะ ที่เราล้างแล้วนะครับนะ พอเราเคี่ยวสักสิบนาทีนะครับ เนื้อหมูมันก็จะ นุ่มเปื่อยเคี้ยวง่ายครับกินง่ายครับครับตอนนี้เราก็จะมาเคี่ยว หัวกะทิครับกับเครื่องแกงนะฮะว่าเป็นยังไงใช้ไฟอ่อนๆนะครับไม่ไม่ต้องแรงมากนะครับถ้ามันแตกมันแล้วก็จะตักขึ้นมาสักหน่อยโอเคตอนนี้มัน เริ่มแตกครับเราก็จะตักขึ้นมาสักสองช้อนนะครับนะเอาไว้ทำหัวเชื้อไปราดหน้า เสร็จแล้วเราก็จะเอาเครื่องแกงลงไปเคี่ยวครับนะฮะ เครื่องแกงพริกนะครับอันนี้ใส่กะปินิดหน่อยนะนิดหน่อยเล็กน้อยเราก็เคี่ยวให้มันเข้ากันนะฮะ พอได้ที่แล้วครับเอาน้ำตาลปี๊บลงครับนะฮะ เพื่อให้มันมีรสหวานเข้าไปด้วย เพราะถ้ามันแห้งมากเดี๋ยวก็ตักเอาจากกระทะโน้นนะครับหากะทิเอามาผสมได้ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ เอาสักสองช้อนนะครับ ตามสูตรแล้วครับนะฮะ ตอนนี้ก็น้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองครับ ลงไปสักอีกสองช้อนนะครับมันจะได้กลมกลืน กับรสเผ็ดนะครับ อย่างนั้นแล้วมันจะไม่อร่อยครับนะฮะ เอานี่แหละครับหมูกับ น้ำ หางกะทิที่เราเคี่ยวไว้นะครับ เอามาเลยตอนนี้ก็มีหน้าที่เคี่ยวอย่างเดียวครับนะฮะครับพอเราเคี่ยวได้ที่กันดีแล้วครับแล้วก็นี่แหละครับใส่พริกชี้ฟ้านะครับตามด้วยใบมะกรูดนะครับ ใส่ครับเนี่ยถั่วครับนะฮะ มันจะได้กลมกลืน ตอนนี้เราเคี่ยวได้ที่แล้วนะครับนะฮะ เราก็จะปิดไฟแล้วครับปิดไฟ เพราะหมูมันสุกแล้วนะฮะ เราก็จะทำการชิมแล้วครับตอนนี้นะฮะ ครับเคี่ยวดีแล้วครับตอนนี้จะเป็นหน้าที่ชิมแล้วครับนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนะฮะ ว่ารสชาติแล้วก็เนื้อหมูจะนุ่มขนาดไหน ล้ำอร่อยแซ่บเลยครับ รายการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวสนับสนุนครับ ฉะนั้นท่านดูแล้วถูกอกถูกใจนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์นะครับสวัสดีครับ
คนจนคนมีกินอาหารดีๆถ้ากินไม่ดีก็มีพยาธิโรคาป่วยไม่สบายไม่ไปรักษาเตรียมจองศาลาสิ้นชีวาตายฟรี